First blood has been defeated.
しみったれた花 火ですこと。
Your tower has been destroyed.
もっと盛大 にしなくては。
You have defeated an enemy. Double kill.
ことができるが、こんなちゃ。
An enemy has been defeated. Shut down.
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยกันนะครับผมอ่ะ
しみったれた花火ですこと。
อยู่กับผม BlackstarOnline นะครับ มา เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่น
もっと盛大にしなくては。
เซตไอเทมแบบลด cooldown กันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไอเทมลด cooldown ที่เราจะออกนะครับผมก็จะมี อ่า เจาะแดง เคียว แล้วก็ไอพวกถุงมือสีฟ้า แล้วก็ทอยครับอีกอย่างหนึ่ง
ひな祭りの桜餅が
ถ้าออกตามนี้ได้อะ เปอร์เซ็นต์ในการลด cooldown อ่ะจะอยู่ที่ประมาณ
大好きでした。
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ อ่ะ เดี๋ยวบวกก่อน ไป อ้าว ยัง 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 ยังกลับมาอีก อืม อ่ะ เสร็จแล้วอย่างนี้ ถ้าเขาไม่ฟิกจบ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเรากลับบ้านไปเติมเลือดก่อน
この舞はパーティーの余興ですわ。
เดี๋ยวค่อยกลับมาบวกกับเขาใหม่ครับ
Been defeated.
มา เดี๋ยวกันต่อ อ่ะเหลือสี่แล้ว
蛇の導き。
อ่ะ ไม่กลับอีก เออ อืม ตันวืด โอเค รูนในวันนี้เดี๋ยวผมจะเอาเป็น Golden Body มาแล้วกันนะครับผม เพิ่มความอึดให้ตัวเองหน่อย ถ้าเราเลือกเล่นเซตไอเทมลด
ひな祭りは毎年祝うことができるが、
cooldown นะครับมันก็จะมีข้อดีตรงที่ว่าใช้ skill ได้อย่างต่อเนื่อง
こんなチャンスは
แต่มันก็จะมีข้อเสียที่ว่าเราไม่มี damage นะ ไอเทมสุดท้ายอ่ะก็เลยให้ทุกคนตัดสินใจเอาเลยว่าอยากจะเลือกออกเป็น damage ดีไหม หรือเลือกที่จะ save ตัวเองเอาไว้ก่อน เออ มันแล้วแต่สถานการณ์ด้วยแหละ
An enemy has been defeated.
ถ้า late game เรามองรูปเกมว่า เอ้ย เราค่อนข้างที่จะเล่นดีได้เปรียบอะไรยังไง ออกดาบแดงเลยอย่างนั้นน่ะ แต่ถ้าหากเราคิดว่าเกมมันโดนกดอย่างเงี้ย ผมแนะนำว่าให้ออกของถึกๆไว้ก่อน
しみったれた花火ですもっと盛大にしなくては。
อาจจะออกเป็นไออะไรเขาเขาเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอโล่สีเหลืองๆอ่ะ เออ ที่กดปุ๊บมันจะเพิ่มโล่ให้อ่ะ อันเนี้ยก็ดีเหมือนกัน
ひな祭りの桜餅が
หรือจะเลือกออกเป็น
大好きでした。
ตายเกิดก็ได้ ก็โอเค save ชีวิตตัวเองเอาไว้หน่อย เนี่ย อย่างตอนนี้ทีมอีกฝ่ายอ่ะ ผมมองเลยนะว่ายังไงต้องออกทอยแน่นอน <laughs> ไม่น่ารอดอ่ะ มีทั้งอีลิน วีล่า และไหนจะมีเซียวเซียน
クイレン様のためならどんな犠牲も惜しみませんわ。
อีก อ่ะ
เอช พี เหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
เข้ามาตีดาร์กไหมไม่ตี โอเค เดี๋ยวผมเคลียร์กลางให้แล้วกัน
skill ultimate
ฝากเคลียร์ล่างด้วยครับ
พร้อมแล้ว
蛇の導き。
มา
ひな祭りは毎年祝うことができるが、蛇の突撃。
เข้ามานี่หมดเลย อืม อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมกลับเลนเลยแล้วกัน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
รีบเคลียร์ล่างก่อนแล้วกันเรา จะได้รีบไปเคลียร์กลางให้เพื่อนหน่อย เพราะเหมือนเพื่อนเขาจะคอยเติมบนอย่างเดียวแล้ว
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
妖怪と契約しているからといって、
อืม เขานัวไฟกันมันมากเลยอยากไปแจมอ่ะ
彼らと同じ側に立っている。
An enemy has been defeated.
แต่เราต้องเคลียร์เลนให้เพื่อนก่อน
An ally has been defeated.
เดี๋ยวต้องรีบกลับไปเคลียร์ล่างด้วยครับเนี่ย
しみったれた花火ですこと。
เออ ต่อไปเลยครับ
もっと盛大にしなくては。
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
桜織。
โอเค อ่ะ เมจเข้ามาแล้ว งั้นเราไม่เคลียร์แล้วอย่างนั้น
Ultimate. Shut down.
นะ ได้แล้ว มูลา
An ally has been defeated.
ปึ๊บตอดนิดนึง
ひな祭りの桜餅が大好きでした。
อ่ะ เดี๋ยวผมไปเคลียร์กลางให้ครับ
skill ultimate พร้อมแล้ว ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอเค ป่าเขาตีฟ้าอยู่
ひな祭りは毎年祝うことができるが、こんなチャンスはまたとありませんわ。
สวย อืม มาหลอดไปไหน อ่ะ ยังไม่ตีนี่
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอ๊ะ แต่เมื่อ เมื่อกี้นี้มันเห็นป่าเขาอยู่กลาง
クイレン様のためならどんな犠牲も惜しみませんわ。
อ่ะ นั่นนั่นนั่นดาร์กนั่นน่ะขึ้นมาแว็บนึงนะ เพื่อน ไปไล่หน่อยเพื่อน ไล่มันหน่อย
桜織。
อ่ะ เรียบร้อย
Your team has destroyed a tower.
เอ๊ะ อ้าว
妖怪と契約しているからといって、彼らと同じ側に立っている。
นึกว่าจะบวก เออไม่รอดละ เข้าพลาดเอง เมื่อกี้นี้คือเข้าพลาดจริงๆ เข้าไปดงตีนเลย
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
しみったれた花火ですこと。
อ่ะ กลางแตกแล้ว อือ มานี่
もっと盛大にし
เออหนึ่งตัว
Defeated an enemy.
อ่ะฟิกเหรอ อ่ะสวย เหยียบมานี่ ทีนึง
Double kill.
สุดยอด
อ่ะเดี๋ยวผมไปช่วยตีมังกรนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่ะมา โอเคอ้าวอืมเมจใจกล้ามากครับ
これでパーティーは一気にクライマックスですわ。
ยูใจกล้ามากเลย ฟิกเข้ามาหาถึงที่เลย อ่ะเดี๋ยวเราออกไอ้ถุงมือสีฟ้าเลย แล้วก็มาออกเคียวเป็นชิ้นต่อไป
ひな祭りの桜餅が大好きでした。
Dragon and Slayer have evolved.
ไหวไหมนะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว พร้อมแล้ว
อืม เอาเอาบนทำมาทำไม
妖怪と契約しているからといって、
<laughs> มาทำไมครับ
彼らと同じ側に立っているとは限りません。
มาหลอดอยู่แถวนี้อ่าอ่ะสวยครับ มาได้เคียวแล้ว เราต้องไปดักเล่นตรงนี้ก่อน ปึ๊บอ่า
Onslaught. Your team has destroyed a tower.
อ่ะเคลียร์ป้อมต่อเลยครับ
Your team has destroyed a tower.
โอเค
An
skill
อ้าว
ally has been defeated.
ultimate ยังไม่พร้อม
โหนอ้าวโหนมาทำไมครับอือ
しみったれた花火ですけど、
เรียบร้อย
Defeated.
もっ と盛大にしな くては。
Your team has destroyed a tower.
อย่าเพิ่งบวกนะเพื่อนเอา
An ally has been defeated.
เรียบร้อย ถอยมาก่อนเพื่อน
An ally has been defeated.
มาอ่ะวีล่ามาเอาเอ้ยเดี๋ยวเอาเน็ตโอ้โหเมื่อกี้นี้เน็ตบิงเหรอเออโอเคเดี๋ยวเคลียร์อันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมกลับไปเติมเลือดก่อนดีกว่า
祭りは毎年祝うことができるが、こんな茶。
มาลุยกันใหม่ อ่ะสวยครับสับสวยโอเคเดี๋ยวมาหลอดละ
Been defeated.
อ่ะอ้าวโหนมาอีกแล้ว
Enemy has been defeated.
อุ้ย
An enemy has been defeated.
<laughs> เมื่อกี้นี้ โดน damage คิกซี่หายอย่างเยอะเลยอ่ะเพื่อนมาเนี่ยพอเรามี damage แค่ชิ้นเดียวอย่างเงี้ยมันใส่แล้วมันใส่ไม่สุดอะ อ่ะ เกมเร็วครับรอบนี้ ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ถ้าหากใครสนใจอยากเล่นเซตลด cooldown ก็เล่นได้นะ เพราะว่า Veres มันก็มี passive ในเรื่องของตรงนี้อยู่แล้วด้วยไง ถ้ามันปั่นโดน skill ก็จะลด cooldown ด้วยเหมือนกัน โอเคครับ ก็ถ้าหากใครชื่นชอบในคลิปนี้ ผมฝากกด Like กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะครับผม สำหรับวันนี้ต้องขอตัวกลับลาไปก่อนนะครับ แล้วพบใหม่กันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับ